สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ซีรีส์ขุดเกลือมาเป็นเทพนะครับผม วันนี้ก็ มันมีตู้โคตรบอสมานะ บอสเจ็ดชนิดนะ วันนี้ก็จะมาตามหา บอสมืด ให้ดี เกลือหน่อยนะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะขาดตัว damage นะ ดูดิ มีแต่ตัวยืนแล้วก็เป็นตัวว่องไว นะ ไหวพริบไม่ค่อยจะมี มี บาล็อกกับ อาไอสองตัว บาล็อกนี่ผมยังตัดสินใจปั้นแบงค์ไม่ได้ ผมมีกบครบนะ แต่ว่า ยังตัดสินใจอยู่ มีหกสิบตัว นะ เดี๋ยวเราไปล้างเกลือออกก่อน สิบแปดใบ ก่อนที่เราจะไปลั่น จริงๆนะ ขอล้างเกลือก่อน เดี๋ยวนี้นี้ผมสุ่มไปสัก สามร้อยบีแล้วกัน ถ้าแบบ ไม่โผล่นะ หรือว่าจะเอาไปสุ่มเกียร์ดีวะ เกียร์เดือนหน้าก็น่าสนใจ เกียร์เดือนนี้ก็น่าสนใจนะ มีหมากลูกนะ ไปการบินได้ ตัวโหด พีจีนก็การบินได้นะ เฮ้ย ตัวนี้ก็โหดนะเนี่ย เอาโอเค เดี๋ยวเราไปรับ ตั๋วพอดี โอเค อันนี้ผมแลกมายังตัวนี้ โอเค แลกมาหมดละ มา เรามีตั๋วทั้งหมดหกสิบห้าใบ เดี๋ยวผมจะมาลั่นหาบอสมืดหมดเลย มา ใครที่มีบอสมืดแล้วก็ รอนะผมเผื่อจะมีแบบ บาวช้างอะไรเงี้ยนะ มา โห โดนไปหนึ่ง โห โดนไปสอง โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ผิดตู้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เอาดี มาว่ะ ทำไมผมดูเหมือนแบบไม่ตกใจอะไรเลย เออ ดีเหมือนกันว่ะ มาแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเอาไอ้บาวอันนี้สักนิดนึงแล้วกันนะ โอ้โห ผมไม่ได้แบบ หวังที่จะได้นะ แต่ว่า <laughs> มันมานะครับผม ผมก็ โอ้โหดีนะ ผมคิดว่าถ้าแมนไม่ได้ผมจะลั่น ลั่นเพชรไง แต่มันมาไง อ่ะ ไหนๆมันมาผมก็ขอสุ่มเกียร์ให้สักนิดนึงแล้วกัน อ่ะ สักรอบนึงไป เดี๋ยวผมปั้นแน่นะ อ่าโอเคเดี๋ยวรอเดือนหน้าดีกว่านะ โอ้โห บอสมืดว่ะ มาว่ะ รอไปก่อนเลย แสงมืดผม นี่นะ ตัวประมาณนี้ แสงมืด ตัวนี้ผมมีแล้วนะ ไอตัวกันบิน นี่นะ ประมาณนี้ แสงมืด โอ้ย ผมบอกเลยว่าไอดีนี้ เรียกเกลือไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้เรียกเกลือไม่ได้นะ นี่กบมีสิบเก้าตัวนะ ปั้นแม็กได้ตัวหนึ่งนะ ปั้นแม็กได้แน่ๆตัวหนึ่งอ่ะ เพราะว่าในกิวผมก็ยังไม่ได้แลก ในห้องทดลองผมก็น่าจะยังไม่ได้แลกเหมือนกันนะ อ่าใช่ด้วย โอเค ไหนๆก็ มาแลกไว้สักนิดนึงแล้วกันนะ เจ็ดดาว อ่าโอเคมา ย่อย หกดาวมีไหม หกดาวไม่มี ก็เป็นแปดดาวธรรมดาแล้วกัน โอเค เฮ้ย ถ้าผมเอาไปหมดผมก็จะไม่มีตัวอัพมันขึ้นนะ ขึ้นล่างธรรมดาแม็ก แล้วผมจะไปหามาจากไหนวะเนี่ย อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เหลืออีกประมาณสามร้อยกว่านะ ผมถ่ายไปกี่ ผมเพิ่งห้านาทีเอง เอามา พี พี สักเล็กน้อย เฮ้ย ไอดีนี่คือ เรียกเกลือไม่ได้แล้วจริงๆ มันมาแล้วไง บอดมืดมันมาไง ทีมแบบนี้นี่คือแบบ ไม่ได้นะ ประมาทไม่ได้นะ ประมาทเป็นโดนนะ อ่ะ บาวล็อกผมก็ยังไม่ได้ ปั่นนะ แต่บอสมืดมา แต่ถึงบอสมืดมาผมก็ไม่มีขึ้นเก้าดาวแม็กเหมือนเดิมนะ เขามีตัวบินละ อย่างน้อยเราก็ได้มีตัว เอ่อตัว damage นะ ไอดีนี้น่าจะมีโดนประมาณ ชิ้นเดียว มีชิ้นเดียว โดนตอนนี้ก็ผมน่าจะใส่ให้ mage นะ โอ้ยผมโดนนะเนี่ยดาวิชีแบบยับเลย ดาวิชียับนะ กอบอะ แบบโดนนะ อัปเกรดธาตุไฟตอนนี้ผมก็ใส่ให้เป็นทางด้านของ น่าจะเป็นเอ่อ เซนคูนะที่ผมใส่โดนให้ โดนนะเกมนี้ โอ้ไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวผมปั้นมามั่งนะ ไอ้ มันชื่ออะไรดาวิชีเนี่ย สู้ไม่ได้นะครับผม มันออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยผมสุ่มประมาณ ห้าทุ่มนะ เกือบเที่ยงคืน เดี๋ยวผมลองไปวัดวัดไอดี สายฟรีดูดิ ว่ามันพอจะงัดกันไหวไหม ไอดีสายฟรีผมมีตัวบินอ่าโอเคเอาการบินไป ไอดีสายฟรีผมยัด อันนี้แล้วนะ ยัดช้างพรสวรรค์หนึ่งนะ ให้มันละเรียบร้อย อุ้ย โดนนะอ่ะผมใช้ไอเทมตามนะ อย่างน้อยเมจเรามันมี การเพิ่มแร่เว้ย สู้ไม่ได้นะ โหสู้ไม่ได้นะครับผม โดนนะ โอเคโอเคแต่มันสู้ไม่ได้ก็ถือว่าดีแล้ว ถ้ามันสู้ได้นี่คือ จะโหดกว่านี้นะ นี่นะโดนแน่นอน แล้วก็ อัพน้ำผมก็มีนะสามชิ้น แต่เป็นอัพน้ำที่ หาประโยชน์ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมเสื้อเสื้อยืดซากุระเนี่ย เฮ้ยชิ้นนี้ ผมไปใส่ให้บอสมืดได้ แค่นั้นแหละ ผมบอกเลยว่า โดนผม แล้วช่องช่องกลางเราจะใส่เป็น ก็ต้องใส่รองเท้าให้มันอยู่ดีนะ กบเก้าดาวผมมีไหมดูก่อน กบเก้าดาวมีอยู่อะ มีสองตัว โอ้โห เสียดายเดือนนี้เขาแจกแค่ตัวเดียว เนี่ยมีตัวเดียว ในล็อกอิน ล็อกอินมันก็ไม่น่าจะมีนะ ล็อกอินก็เป็นแปดดาว เอ่อ ภารกิจ ภารกิจก็ ไม่มีนะ แจกตัวเดียวเดือนนี้ ถือว่า น่าเสียดายนะ ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะ ใน คลิปนี้ เพราะว่าเราได้บอสมืดมาครอบครอง อ่า เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาปั้นกันดีกว่าไป แต่ว่า อาจจะได้แค่ เก้าดาวธรรมดาก่อน หรือว่าอาจจะใช้เป็น hyper ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอไปคิดก่อนนะ ตัวรีผมมีอยู่สามใบกับแรก ที่ยังไม่ได้แลกมาอีกเป็นสี่ใบ อ่า โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ